สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มารีวิว ไม้ประดับ ที่นิยมปลูกในกระถางใหญ่ แล้วก็วางประดับตกแต่งในอาคาร ตามห้างใหญ่ๆ แล้วก็ ตามสถานที่หลายแห่ง ที่ไปเห็นมาก็นิยม อย่างแรกเลยก็คือต้นวาสนาค่ะ วาสนาหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ ที่นิยมปลูกในกระถางแล้วก็วางประดับในอาคาร เขาจะเช็ดใบให้มันเงาวับเลยนะคะ กระถางใหญ่ค่ะ ยิ่งกระถางใหญ่ยิ่งสวยเด่นค่ะ เพื่อนๆค่ะ วาสนาเป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่าย ชอบร่มลำไร ชอบอยู่ในร่ม ใบเขาจะเขียวสวยเงาวาว แต่ถ้าเจอแดดก็ไม่ตายนะคะ แต่ว่าใบเขาจะเหลืองไปใบจะเหลืองกรอบเลย ชอบน้ำพอประมาณ แต่ว่าการปลูกขยายพันธุ์ ตัดลำต้นเขาไปปักชำ ก่อนจะปลูกก็ชำในน้ำไว้เลย สัก3วัน แล้วค่อยลงปลูกลงดิน ชำในกระถางลงดินเนาะ วิธีปักชำ ที่ Lunee เคยทำนะคะ หรือจะแช่น้ำไว้จนเขางอกเป็นต้น แตกต้นใหม่ออกมา พอต้นเริ่มแข็งแรงแล้วค่อยลงปลูกในกระถางใหญ่ วิธีนี้ก็ได้ต้นวาสนาที่สวยงามเลย ปลูกประดับในอาคาร สวยงามมากจริงๆ ดูแลง่ายเป็นไม้ประดับที่ไม่ได้กังวล เวลาปลูกไม่ได้กังวลเรื่องว่าเขาจะมีปัญหาตายไหม อย่างที่สองที่เห็นปลูกในประดับในอาคารนะคะ ต้นจักรที่ออสเตรเลียค่ะ ต้นคลิปก็ลืมบอกไป ที่ออสเตรเลียในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียที่ไปเห็นมาไม้ประดับที่นิยมปลูกในอาคาร มีหลากหลายค่ะ แต่ว่าจั๋งก็คือไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่เขานิยมนำมาปลูกในกระถางใหญ่แล้วก็วางประดับตกแต่งอาคารสถานที่ จั๋งก็เป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่าย โตช้านะคะ จังโตช้า การขยายพันธุ์ของจังก็คือแยกต้น แยกหน่อเขาไปปลูก แยกต้นอ่อนเขาไปปลูก ก็จะได้จังที่งามเร็ว ปังก็ต้องเช็ดจัง ขออภัยค่ะ ก็เช็ดใบนะคะ วิธีการให้เขาเงาใบเงาก็คือเช็ดใบ วาสนาหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็อีกอย่างก็คือปาล์มค่ะ ปาล์มเหลืองและปาล์มเขียว แล้วก็ต้นยางอินเดีย ก็นิยมปลูกประดับในอาคารค่ะ รีวิวไม้ประดับที่นิยมตกแต่งในอาคาร สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี